สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับ จริงๆเนี่ยสัปดาห์นี้อาจารย์ดูไว้มีเป็นสิบลัคนาเลยนะ
โอ้โฮ
ขาดไปสองแค่นั้นเองนะแต่เราธรรมเนียมเราเราให้แค่หกไม่เป็นไรก็จะจัดให้เอาไว้แค่หกก่อนนะเออแต่พูดแบบไม่เลียงนะไม่ใช่ว่าพูดก่อนดีสุดไม่ใช่ดีหมดนะ
อืม ๆ
อ้าวลัคนาเมษลัคนาที่หนึ่งโอ้โห
ให้เขาไปก่อน
สบายแล้วนะเมษเนี่ยเนื่องจากอะไรรู้ไหมดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงโปรเจกต์โครงการการลงทุนนู่นนี่นั่นโคจรมาเป็นราชาโชค
ค่ะ
นะและปุตตะนี่ก็หมายถึงเสี่ยงโชคได้ด้วยนะ
อืม
จะซื้อหวยเสี่ยงโชคโดดเด่นมากเออเนี่ยมีโอกาสดีๆลัคนาที่สองนะครับ
ค่ะ
ลัคนาพิจิก